สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบิวอยู่ที่เมืองซุยตะนะคะ เมืองนี้เป็น เมืองหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดโอซาก้านะคะ บิวอยากจะไปดูทานตะวันนะคะบิวจะไปในส่วนของ สวนอนุสรณ์นะคะ Expo’70 นะคะ คิดว่าน่าจะยังมีดอกทานตะวันอยู่ ที่นี่นอกจากจะมีดอกไม้สวยๆนะคะ หลายชนิดตามฤดูกาลแล้วนะคะ ก็ยังมีสิ่งอื่นที่น่าสนใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอสิ่งนี้เลยนะคะ เป็นงานศิลปะชิ้นใหญ่นะคะ เป็นรูปหอคอยแห่งดวงอาทิตย์นะคะ ตัวนี้จะมี3ใบหน้านะคะ ส่วนบนสุดจะเป็นใบหน้าทองคำนะคะ เปรียบเสมือนอนาคตนะคะ แล้วก็ใบหน้าที่2ก็คือใบหน้าสีแดงนี้นะคะ ก็จะเป็นเปรียบเสมือนปัจจุบันนะคะ แล้วก็ใบหน้าอีกใบที่3นะคะ จะอยู่ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นใบหน้าของ เปรียบเสมือนอดีตนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมี บริการ ให้วาง ให้ถ่ายรูปได้นะคะ มีที่ให้วางโทรศัพท์ตรงนี้ด้วยค่ะ มันก็จะตรงตรงนี้พอดี ตรงนี้นะคะ คือให้วางโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้ได้สำหรับคนที่มาคนเดียว อันนี้อำนวยความสะดวกมากๆเลย ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นด้านหลังของ หอคอยแห่งดวงอาทิตย์นะคะ ด้านหลังตรงนี้ใบหน้าตรงนี้เปรียบเสมือน อดีตนะคะ ใบหน้าของอดีต จะมีของในส่วน ของ ลานจัดงานแสดงด้วยนะคะ ดูกว้างใหญ่มากเลย วิวเดินมานี่คือจะมี เขาจะจัดแบบที่มีเก้าอี้ให้นั่งพักนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ ร้านอาหารนะคะ ก็จะมีเป็นระยะระยะ เพราะว่าที่นี่อ่ะ พื้นที่เนี่ย ค่อนข้างแบบ เนื้อที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ใหญ่มากนะคะ ตอนที่เขาสร้างเนี่ย เนื้อที่ที่เนี่ยอยู่ที่ ประมาณ 260 เฮกตาร์นะคะ หรือประมาณ 1,625 ไร่ คือขนาดแบบเนื้อที่นี่แบบใหญ่ๆมากเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินไปแต่ละจุดละจุดเนี่ย เขาก็จะมีเก้าอี้ ให้นั่งพัก แล้วก็มีพวกร้านค้านะคะ ให้เราเข้าไปนั่งพักผ่อน แล้วก็ค่อยเดินต่อ มีน้ำตกด้วยเพื่อนๆ วิวซื้อ อาหารปลามาด้วยนะคะ เขาบอกว่าที่นี่มี ปลา แล้วก็ปลาคาร์ฟด้วย วิวก็เลย ว่าซื้อมาแล้วก็โห จะเอามาให้ เพื่อนๆ เต่า โอ้ こんにちはโอ้เต่าแล้วเนี่ย อันนี้ปลา こんにちはมาแล้ว เหมือนรู้ว่าเราจะไม่ให้อาหารปลา โอ้อ้าปากรอเลย こんにちはこんにちはมาละ มาละ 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 โหมาเลยค่ะ มาเต็มเลย จะให้อาหารปลาแล้ว อ๋อปลาไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ ปลาตัวใหญ่มากเลยอ๋อ นี่ไงอีกตัวหนึ่งเต่า ปลาอะไรเนาะมากินอาหารปลาเร็ว วิ่งมากันใหญ่เลย ดูเต่าก็มาด้วยเพื่อน ดูเต่าหลายตัวเลย ดู3ตัวแล้วเนี่ย โหโหตัวนี้ใหญ่มากเลย ดูสิ โหมาอีกตัวหนึ่งขอโทษค่ะ โยนโดนหัว เต่าก็กินอาหารปลาได้ด้วย ดูอีกตัวนึงตัวนู้นวิ่งมาจากฝั่งนู้นตัวใหญ่มากเลย แต่ไม่เคยเห็นเต่าว่ายน้ำมากินอาหารปลาแบบนี้ ดู เดี๋ยวจะไปให้อีกบ่อหนึ่งนะ ไปแล้วนะ จ้าเนสวยจัง เดี๋ยวจะไปให้อีกบ่อหนึ่งนะคะ ที่นี่อากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ สวนสาธารณะนี่ใหญ่มากจริงๆ เหมือนทุกที่ที่บิวไปแหละ คือสวนสาธารณะทุกที่เนี่ยเขาก็แบบจัดแบบ ใช้พื้นที่ขนาดใหญ่ แล้วก็มีจัดสวน มีสนามกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วย เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ให้เรามา พักผ่อนมาเดินเล่นได้ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลาอีกที่หนึ่งกันนะคะ แต่บ่อนี้ปลาเยอะจังเลย มีปลา มีเป็ดด้วย โอ้ こんにちはดู ปลาคราฟสีแดงนะ โอ้ตัวใหญ่มากๆเลย ดูสิ มีเต่าด้วยตรงนี้ โอ้เต็มเลย แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ปากใหญ่มากเลยเพื่อนๆ มาแล้ว โอ้ปลาคาร์ฟตัวนี้สีแดง โอ้เขาแย่งกันนะทีนี้ โอ้ ไปไกลๆแล้วกัน โอ้มีเต่าลงอยู่ด้วย ทำไมเต่าน่ากลัวจัง เยอะจังเลย เต่าก็มากินอาหารปลาด้วยนะเต่าเยอะเลยอะว่ายมาเนี่ย กี่ตัวน่ะ 1 2 3 4 5 6 7ตัว เต่า 8อยู่ตรงเนี้ย เต่าอยู่ในฝูงปลา ไม่เคยเห็นเต่าแบบมาว่ายแย่งอาหารปลาแบบนี้เลย ดู ดู เพื่อนๆดูกันดู โหอยู่ในฝูงปลาเลย ดูสิเพื่อน นี่ดูปลาคาร์ฟตัวนั้นน่ะ น่าจะหนังถลอกไอ้ตัวสีขาวตัวนั้น ขอโทษนะ แค่อาหารมานิดเดียวเองต้องมาแย่งกันนี้ จะตาย หมดแล้วนะทุกคน หมดแล้วนะ ดู คือไม่เคยเห็นเต่าวิ่งมาแย่งอาหารปลา <chuckles> เข้ามาในฝูงปลาแล้วตะเกียกตะกายกินอาหารปลาได้เฉยเลยอ่ะ ดู ดูตรงนู้น อยู่ที่ไทยยังไม่ค่อยเห็นนะเนาะเต่าหายาก แต่ที่ญี่ปุ่นนี่เห็นเยอะมากเลยนะคะ ตามบ่อน้ำ ตามคลองน้ำอะไรเงี้ย เห็นเยอะมากเลย หลายตัวเลย แต่มาแบบนี้ก็ดีนะคะ ได้พักผ่อนหย่อนใจดี หมดแล้วนะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ซาเน ไปแล้วนะ หมดแล้ว ไปแล้วนะ ดู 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 ดูเพื่อนๆดูตามตรงนี้ ดู หมดแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว หมดแล้วค่ะ ดู ดู เหยียบ ขึ้นไปเหยียบหัวปลาได้เฉยเลย <chuckles> ไปแล้วนะคะ หมดแล้ว หมดแล้ว จ้าเน <chuckles> ปลาคาร์ฟสีแดง ไม่เคยเห็นจริงๆนะเพื่อนๆ ไม่เคยเห็นแบบเต่ามาแย่งอาหารกับปลาเหยียบหัวปลา เหยียบหัวปลาแย่งอาหารปลากัน ที่ไทยมันหายากไง เห็นแบบนี้ยาก เดี๋ยวเราเดินไปดูส่วนอื่นกันต่อนะคะ ตอนนี้บิวจะเข้ามาในส่วนของ พิพิธภัณฑ์ National Museum พิพิธภัณฑ์ชาตินะคะ こんにちは。
สวยจังเลย น้องๆมา ทัศนศึกษาน่ารักมากเลย รูปปั้นตุ๊กตา อันนี้ รูปอะไรอะเหมือนนกเลย แต่มันเป็นศิลปะนะคะ เขารวมกันเป็นแบบ ศิลปะเลย โทเทมเลย เดี๋ยวพี่พาเดินไปดูส่วนอื่นกันนะคะ คือยังไม่เห็นทุ่งทานตะวันเลยจะมีไหมเนาะ เพื่อนๆว่าบิวจะเจอ ทานตะวันไหม แต่บิวว่าบิวเห็นแล้วนะ เห็นแวบๆแล้วนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า นี่ ราคา บิวเจอแล้ว วันนี้บรรลุเป้าหมายแล้ว ใช่ดอกทานตะวันไหมเพื่อนๆ ใช่แน่นอนเลย ดูสิ ลมเย็นสบายจนแบบง่วงอะค่ะ เดี๋ยวพักอีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูดอกทิวลิปก่อน แล้วก็เราก็จะเดินกลับกัน ไปกันค่ะ บิวมาทิ้งขยะก่อนนะคะ ขวดขยะ อันนี้ทิ้งขวด ขอบคุณค่ะ เสียงระฆังดังเองนะคะ เสียงระฆังนะคะ ระฆังตีเอง เพื่อนๆดูสนาม กว้างมาก ใหญ่มากเลย ดูสิ กว้างมาก ใหญ่มากเลย ได้ยินเสียงน้ำตลอดทางเลยค่ะ อันนี้คือดูอะไรกันล่ะคะ อันนี้คือดูอะไรกันเหรอ อ๋อ มันมีกบ มันมีกบอยู่ในนี้ด้วย น่าสนใจมากเลย ไปก่อนนะ วันนี้บิวมา หวังว่าจะมาดูดอกทานตะวันนะคะ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จดังที่ตัวเองตั้งใจไว้แล้ว วันนี้ก็สนุกมากเลย แล้วก็ได้ให้อาหารปลา แล้วก็ได้เดินชมดอกไม้ วันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ